คนเชียร์คืนดีกัน อเล็กตอบแล้วกับเต้ยยังไง เพราะมีแฟนอยู่แล้ว ถือเป็นอีกคู่ที่แฟนๆ หลายคนชื่นชมในมิตรภาพสำหรับคู่อดีตแฟนเก่าที่กลายมาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีอย่าง อเล็กซ์ เรนเดล และเต้ย จรินทร์พร ล่าสุดทางด้านฝ่ายชายได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นที่หลายๆคนเชียร์ให้กลับมาคืนดีลมพัดหวนกันอีกครั้ง ว่าคงเป็นไปไม่ได้ เพราะตนมีแฟนอยู่แล้ว แม้ว่าจะยอมรับว่าเขินทุกครั้งที่มีโปรเจกต์ร่วมกันหรือได้ร่วมงานกัน ซึ่งตนมองว่าหากทำงานคู่กันจะส่งสารให้กับคนทั่วไปเกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าไม้ได้มากกว่า ความสัมพันธ์ตอนนี้มันเป็นเพื่อนกันไปแล้ว มันเป็นเพื่อนกันจริงๆ ความเป็นเพื่อนยังไงก็เป็นได้ยาวๆ ทางด้านแฟนสาวของตนก็เข้าใจดี แม้ว่าจะมีข่าวกับเต้ยออกมาบ่อยๆก็ตาม